ของพระก็มีเหมือนกันเราจะอยู่ตามลํำพังคนเดียวไม่ได้ต้องมีหมู่มีเพื่อนมีครูมีอาจารย์มีกลุ่มมีคณะปรึกษาปารบเรื่องการเรื่องงานสรุปแล้วก็คือเรื่องหลักธรรมวินยัยพวกเราจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรถ้าห่อต่างคนต่างอยู่ตายไปแล้วก็หมด ไม่มีเยื่อใยไม่มีอะไรสืบทอดต่อไปภายภาคหน้าเพราะนั้นการอยู่ของคณะสงฆ์ก็ต้องอาศัยความพร้อมเพียงความสมัคคีอาศัยการเข้าอกเข้าใจตรงไหนที่ไม่เข้าใจก็พยายามพูดให้เข้าใจจุดนั้นเป็นยังไงให้มอง จุดปัญหาว่าปัญหาเกิดขึ้นมาเพราะอะไรมันมีเหตุอะไรแล้วผลมันจะตามมาอย่างไรสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องได้คิดเมื่อทุกของเราเมื่อยุคต่อไปภายภาคหน้าเขาก็ต้องได้คิดอีกอันนี้แปลว่าผู้สืบทอดผู้สืบทอดพระพุทธศาสนาเมื่อวานนี่จะมีหลวงปู่ทอง หลวงปูท่ทวยหลวงปู่ฟักหลวงปู่ไทยหลวงปู่ประสิทธิ์หลวงปู่กันหาหลายหลวงปู่นนีปรึกษาปารบกันหารือกันเรื่องหลักธรรมพินัยนี่แหะว่าจะเอายังไงโลกทุกวันนี้เราจะวิ่งตามโลกก็ไม่ได้จะไม่วิ่งตามโลกฉเฉลยก็ไม่ได้เราจะอยู่ยังไงอันนี้ก็คือ การหารือการประชุมในระหว่างพระผู้ใหญ่ตลงปลูง่หลวงตาว่างั้นเถอะเนี่ยกว่าจะกลับกว่าจะเสร็จได้กนะเกือบหกโมงกว่าจะขึ้นเครื่องกลับมาได้แต่าตามไม่จริงเหนื่อยไหมเหนื่อยมากๆการไปอย่างนั้นตื่นมา,าตั้งแต่ตีสี แต่ว่าเราเห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่พระพุทธศาสนาครูบาอาจารย์ที่ท่านดำรงทรงศาสนาไว้ก่อนหน้าพวกเราท่านก็ทำอย่างนี้ท่านก็ช่วยเหลืออย่างนี้ท่านก็จับกลุ่มกันวิเคราะห์กันยึดหลักธรรมวินัยให้เป็นหลักแต่ให้ก่อนจะขึ้นเครื่องเมื่อวานนี้ก็มีพระ ฝรั่งที่เป็นภาคผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้าวาดวัดนา,นานาชาตินที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชาเคยรู้จักกันกเคยมาในงานศพของหลวงพ่อปัญญาอะไรก็รู้จักกันพอสมควรท่านก็นเข้ามา,มากราบตรงพ่ออายุพรรษาแก่กว่าท่าน ท่านพูดก็าหน้าคิดเหมือนกันเมื่อวานหลวงพ่อก็ถามว่าจะขึ้นจะกลับวัดแล้วครับผมจะกลับอุบลวัดนานาชาติลงมาอะไรลงมาประชุมประชุมวันพิสาขาบูชาโลกหนึ่งวันพิสาขาบูชาโลกที่เขาจัดในเมืองไทยแล้วก็มีพระมามากไหมโอ้มีมาก สังคราชเขมรสังคราชลาวสีลังกาพมา่าครอบบดถึงจีนเกาหลีใต้หวันญี่ปุ่นเนปาลอินโดอินเดียครบทั่วโลกนั่นฮะยุโรปแอฟริกามามากเขาก็เชิญผมยิ้มผมลงมาถ้าผมไม่ลงก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะไม่ให้วีซ่าผม ท่านพูดติดตะลกผมก็เลยลงมาลงมาประชุมเป็นไงละการประชุมการประชุมวันแรกไม่ได้เลือ่องทำไมจะว่าอย่างนั้นคนทั้งโลกมาประชุมกันน่าจะมีกฎเกณฑ์พูดอะไรไมีอะไรมันน่าจะพูดอย่างนั้นแต่ดูดูแล้วมันยังไงวะเนี่ยคือผู้ที่จัดในเมืองไทยนี่ก็ เหมือนกับไม่ไม่รู้เรื่องของพุทธศาสนาดึกซึ้งเท่าที่ควรเราก็ถามย้ำว่าเป็นไงหรือว่าพอมาประชุมกันแล้วพระสงฆ์ก็หารือกันประชุมกันเป็นเบื้องตน้นคือการสั่งสรนกันต่อมาก่นนะในใ่ตอนรับนักการเมืองของเมืองไทยที่เขามาพบพอขึ้นมาเขาก็ตอนรับกันอย่างดีงนะที พอขึ้นมาบนเวทีเลยวะพูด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 ในการพูดของนักการเมืองของเมืองไทยเนี่ยในความรู้สึกของผมเขาพูดว่าพระต้องทาอย่างนั้นพระต้องทําอย่างนี้พระต้องทำานพระต้องทาอย่างนี้หน้าที่ของพระเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นพอพูดจบเขาก็ลงไปไปทั้งหมดก็มีพระประชุมกันต่อ ก็มีญาติโยมบ้างผมว่าไม่ถูกจะต,ตามไม่จริงจะบอกให้พระทำยังนี้ทำย,าง,ทำยางนี้ได้ยังไงเพราะพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของพระเนี่ยมาพระพุทธศาสนาพระพุทธเจา้าท่านวางไว้กับอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสมัมเนรพุทธบริษัทส,สี่โดจะไปบอกให้พระรักษาทำในในรักษาอย่างนู้นอย่างนี้ได้ยังไงตัวเองรักษาอะไรทาไมไม่ไม่ดูตัวเองบ้างแสดงว่าไม่ใช่ ไม่ไม่รู้ไม่รู้เรื่องของพุทธพระฝรัง่งทัานพูดนะ่ะตรวงพอฟังเออเข่าท้าว่าถ้าว่ารู้เรื่องของพุทธคือพุทธคือหน้าที่ของตัว,ตวของเราด้วยตัวของเราควรจะทํำยังไงสําหรับอุบาสกอุบาสิกาคือรักษาศีลห้ารักษาศีลแปดเยบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นจรณะเป็นที่พึ่ง ยึดแนวแถวของพระพุทธเจ้าที่สอนเอาไว้ท่านสอนอยังไงให้มีเมตตาอย่างไงกรุณามุทิตาอุเบกขาอย่างไรหน้าที่ของโยมอยู่ในระดับไหนก็น,น่าจะพูดให้ทั่วถึงกันแต่ไม่ใช่ว่าจะให้พระหน้าที่ของพระควรทําอย่างนั้นควรทําอย่างนี้ควรทานี้ควรทำนั้นแล้วก็จบแล้วก็ไปแล้วทีนี้พระต่อมาพระก็ประชุมหาเลยกันนู่น ون, ดนาฬิกา11นาฬิกา45นาทียังค่อยบอกว่าอาหารพร้อมแล้วในบนชันเพนพอเดินออกไปก็ล้างไม้ล้างมือเข้าห้องน้ำห้องท่ามันก็เที่ยงจากนั้นมากับภาคลงมือฉันนุ่น,นผมว่ามันบ่ายแล้วฉันเข้าบ่ายไม่ใช่ฉันเข้าเที่ยงทำไมทำไม เมืองไทยทำไมพทุทธทำไมชาวพทุทธทำไมเรื่องพุทธศาสนาทำไมจึงไม่รู้จักว่าวินัยนั่นคืออะไรท่านว่านะแต่ตามไม่จริงมันสิบเอ็ดสิบโมงกว่าวามันก็น่าจะเตรียมตัวได้แล้วฉันจึงหันเพลงฉันจึงหันเพลงเสร็จแล้วค่อยมาประชุมกันต่ออันนี้ฉันผมดูนฬาฬิกาใหม่และมีพา้าไทยฉันมากไหมโอ้มากมาก เพราะมันหิวเนี่ยแล้วก็มีพระที่องค์ไม่ฉันก็มีมีอยู่องค์ที่ไม่ฉันท่านดูแล้วมันบายแล้วท่านก็ไม่ฉันท่านก็เตรียมตัวว่าจะมาฉันเพนที่นี่แหละเพราะท่านไม่ได้ฉันเช้าอันนี้ผมว่าทำอะไรรู้สึกว่ามันมันไม่ไปตามแถวตามแนวของหลักธรรมวินัยเท่าที่ควรอันนี้คงเห็นของผมนะ กันว่าละพอประชุมถึงสามวันมาที่สี่ผมว่าในประชุมกลับก่อนดูดูแล้วก็พูดยังรับแล้วใครพูดบ้างพระสังคราชขเมนเออพูดดีเหมือนสังคราชขเมรพูดเขาพูดภาษาอังกฤษไหมบอกว่าไม่ได้พูดภาษาอังกฤษพูดภาษาของท่านแต่ท่านมีล่างแปลเป็นภาษาอังกฤษอังกฤษอีกทีนึงแต่ฟังเนื้อหาสาระแล้วก็เออดีแล้วก็ ประเทศจีนพูดอีกคนเป็นคนพูดอีกว่าป,ปีต่อไปปีหน้าเนี่ยประเทศจีนที่เป็นผู้จัดวันวิสาขะโลกก็เลยรับขึ้นมาพูดแต่เต็จีนเอาการเมืองมาพูดเกินไปมีแต,ต่วันเถื่อนี่เกาหลีไต้หวันยี่ปูนอะไรลักษณะแต่เ,เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ดูดูมีแต่เป็นการเมืองมากเกินไป อันนี้ก็ไม่น่าฟังนะไม่น่าจะเอาการเมืองการบ้านการเมืองเข้ามาสู่การวัดนะอันนี้ก็คือพระฝรั่งที่ท่านพูดไม่สนทนากับหลวงพ่อท่าน,นพูดกระนาฟังของท่านนะแล้วก็ถามว่าเดี๋ยวนี้ในความรู้สึกของพระฝรั่งชาวโลกทั้งหลายแดนกับพุทธศาสนาเนี่เป็นยังไงในความรู้สึกของพวกท่านเพราพวกเราเนี่ย เป็นชาวไทยก็ไม่รู้ว่าภาษาแต่การนับถือและอวขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวตะวันตกหรือว่าชาวยุโรปหรือว่าฝรัง่งทั้งหลายละมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือว่าเขานับถือแบบอยู่ทิที่อยู่กับที่หรือขยับทีละน้อยเรือว่าเขามีความกระตือรือร้นเชื่อในพระธรรมคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าว่ามีเหตุผล มากน้อยอย่างไรแค่ไหนในความรู้สึกในการนับถือของชาวตะวันตกท่านก็เลยตอบว่าสำหรับผมเป็นชาวออสเตรเลียในออสเตรเลียเนี่ยขณะนี้เขาสำรวจดูแล้วว่าประชากรของออสเตรเลียเนี่ยนับถือเรื่องศาสนาศาสนาอะไรมากที่สุด ก่อนพุทธศาสนาอยู่หลัง,ลงแต่ทุกวันนี้พุทธศาสนาเนี่ยรองลงมาจากคลิปคลิปเป็นอันดับหนึ่งพุทธศาสนาเป็นอันดับสองเดี๋นี้ที่ทางรัฐบาลเขาสำรวจประชากรว่านับถือศาสนาอะไรอันนี้นี่หลวงพอได้ถามเมื่อวานเนี่ยนะสรุปแล้วก็คือหลวงตามหาบัวมาจุดนี้อีกหนะลวงตามหาบัวท่าน ระวาสจะมายุ่งกับพระมากเกินไปพระอย่าเป็นโลกมากเกินไปศาสนาจะเป็นศาสนาปฏิรูปมันจะวิ่งตามโลกเกินไปหลักธรรมวินัยมันจะหมดมันจะล่อยหลอเพราะนั้นพระต้องอยู่อย่างพระพระต้องอยู่แบบพระพระจงมีศักดิ์ศรีของพระพระต้องอยู่ในหลักธรรมวินยัยยึดทำคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้เป็นหลักแต่ถ้าว่าเรายึดเอาโลกมา เป็นกระจกเงาหรือว,ว่าพยายามวิ่งให้ตามตามโลกจนมากเกินไปหมดหมดพุทธศาสนาหมดในหัวใจก่อนพอหมดในหัวใจแล้วกับหมดในการประพฤติต่อไปต่อมาก,ก็หมดในการกระทําเห็นว่าผ้าจีวรก็ไม่จําเป็นมันอยู่ที่ใจมันอยู่ในความรู้สึกสอนคนให้เป็นคนดีเท่านั้นแหละ ผลนิสโสดก็เลยหมดพุทธศัสนะมันจะหมดไปทีละน้อยละน้อยไม่ใช่น้อยนะมันมากเลยทุกวันนี้่แหละหลวงตามท่านอายุเท่าแก่ชราแล้วท่านออกมาพูดกิเลสกิเลสกิเลสกิเลต์กิเลตเนี่ว่าะกิเลตกิเลตหน้าด้านกิเลต์วิ่งตามกิเล่ยหลวงตาท่านพูด คำนี้ถ้าลวงตาผ่านไปแล้วพวกเราที่เป็นลูกหลานจะํำนึกจะจำนึกจำเหนียกนะล้ลงตาี่พูดถูกวัน,นะั้นี่วันพรุ่งนี้เป็นวันจะถึงวันวิสาขาบูชาของพวกเราแล้ววันนั้นพวกเราทุกทุกคนนะท,ท,ที่เป็นพระแล้วก็เป็นญาติโยมที่มานั่งฟังหลวงพ่อพูดถึงอย่างไงถึงพวกเราจะไม่กี่คน แต่ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมในด้านจิตใจของพวกเราเพราะวันพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญยิ่งในทางพระพุทธศาสนาเป็นวันเกิดมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของโลกเป็นวันที่ตัดจะรู้ธรรมันยิ่งใหญ่ของมหาบุรุษของโลกรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมที่ไม่มาเกิดแก่เจ็บตาย แล้วก็เป็นวันละสังขารปริปรนิพานของมหาบุรุษของโลกในวันเดียวกันคือวันพรุ่งนี้คือพระพุทธเจ้าของพวกเราไปสู่ตัสรุปรินิพานคือมหาบุรุษของโลกเนี่นะเพราะนั้นวันพรุ่งนี้เขาจริงวันเป็นวันสากลของพุทธศาสนาพุทธศาสนาเป็นศาสนาสากลเป็นที่รองยอมรับกันทั่วโลก เพราะนั้นพวกเราพุทธบริษัทให้ตั้งอกตั้งใจเป็นปฏิบัติพุทธบูชาธรรมบูชาสามขบูชาวันพรุ่งนี้ผู้ที่ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลที่ผ่านผ่านมาวันพรุ่งนีนะ้มีมากเพราะท่านตั้งใจผู้ที่ทำจิตให้สงบเป็นหนึ่งได้ก็มากเพราะท่านตั้งใจเอาจริงเอาจัง เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายในวันวิสาขบูชาที่จะถึงวันพรุ่งนี้ให้พวกเราริเริ่มตั้งอกตั้งใจตั้งป้องตั้งเป่าเอาไว้ว่าข้าพเจ้าจะทําจิตให้สงบให้ได้ข้าพเจ้าจะไม่คิดไปทางอื่นข้าพเจ้าจะไม่คิดปรุงฟุ้งซ่านไปทางอื่นวันพรุ่งนี้ตลอดทั้งวันเราข้าพเจ้าจะรักษาระดับจิตของข้าพเจ้าให้คงที่ในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่วันนี้แหละตั้งแต่เที่ยงคืนวันพรุ่งนี้เราเป็นต้นไปเป็นอย่างน้อยจนถึงวันเที่ยงคืนวันต่อไปหรือตั้งหรือตั้งแต่ตามที่จริงในหลักของพุทธศา,ษา,ษาสนาก็คือตั้งแต่หกโมงเช้าคือสว่างพอเริ่มสว่างเป็นวันใหม่แสงอารมณ์ขึ้นนั่นแหละขั้นนับเป็นวันใหม่ของวันวิสาขะแล้วก็ตลอดถึงทั้งคืนอีก จนถึงวันอรุณขึ้นวันรุ่งขึ้นจึงเป็นวันใหม่อีกต่อไปแปลว่าตั้งแต่อารุณขึ้นวันพรุ่งนี้จนถึงอรุณวันอรุณวันรุ่งขึ้นวันอื่นต่อไปแปลวันใน24ชั่วโมงนั้นเป็นวันวิสาขาบูชาเพราะนั้นเราควรจะปฏิบัติตนให้ดีอย่าไปโลภอย่าไปโกรธให้แก่ใครรักษาระดับจิตใจของตนเองไว้ ให้อย่าให้มันกระเพื่อมให้ดูใจของตนเองให้มีสัจจคือความจริงใจไว้หนูอยู่ในใจเสมอในวันนั้นข้าพเจ้าจะไม่โกรธจะไม่โมโหโทโสไข่ข้าพเจ้าจะทําจิตให้สงบข้าพเจ้าจะจําทําจิตให้อยู่กับตัวการเคลื่อนไหวทุกอริยบทข้าพเจ้าจะให้มีสติอยู่กับตัวเองอันนี้แหละเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อย่าส่งจิตออกไปข้างนอกให้สติกับจิตอยู่กับตัวเองเอยู่ตลอดเพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะพยายามพยายามอย่างนี้พยายามทำใจอย่างนี้นั่นแหละเป็นหุนทางที่ถูกต้องที่สุดแต่ส่วนอื่นเราก็ทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลประกอบไปด้วยเพราะว่า เพราะว่าเป็นวันสําคัญรักษาศีลก็ค,คืออันดับแรกอย่างน้อยที่สุดก็คือศีลห้าถ้ามากกว่าน,นั้นก็คือรักษาอุโบสถศีลห้านี่ยควรจะเป็นศีลพื้นฐานของพวกเราเพราะว่าเป็นวันสําคัญอย่างยิ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูตตัดรู้ ปรินิาานในสามการอยู่ในวันเดียวกันคือวันวิสาขาบูชาการคุณทำการทำคุณงามความดีไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นอย่างที่พระฝรังท่านพูดไม่ใช่ว่าคุณควรจะทำนั้นคุณควรจะทำนี้ตัวเองทำควรทำอย่างไรตัวเองต้องการความสุขไหมตรงตัวเอง ควรจะทำยังไงกับตัวเองตัวเองจะไม่ตายใช่ไหมตัวเองไม่ใช่ชาวพุทธใช่ไหมตัวเองจะไม่อยู่ในอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าใช่ไหมตัวเองเหนือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใช่ไหมตัวเองไม่สักไม่ต้องปฏิบัติตัวเองแล้วใช่ไหมตัวเองเลิศประเสริฐดีหมดทุกทุกอย่างแล้วใช่ไหมตัวเองหมดกิเลสราคะโทสะโมหะบริบูรณ์แล้วใช่ไหม ถ้าถามเข้ามาแล้วตัวเองมันแย่ยิ่งกว่าอะไรอีกเพราะนั้นเมื่อเราต้องการความดีเมื่อเมื่อเราต้องการเป็นคนดีเมื่อเราต้องการกจิตใจของเราให้สูงส่งตามแนวแถวของพระพุทธเจ้าชำระกิเลสราคะโทสะโมหะออกจาก,กจ,จิตใจตัวเราควรทำอย่างไรเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกทกท่านไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่น เขาเป็นเศรษฐีก็คือเศรษฐีของเขาเขามีเงินก็เป็นเงินของเขาเรายากจนยังไงเราก็ยากจนอย่างนั้นถ้าเราสอบสวงหาทรัพย์เงินขึ้นมาบาทหนึ่งสองบาทร้อยบาทพันบาทหมื่นบาทเซนบาทร้อยล้านพันล้านก็เป็นสมบัติของเราเราเป็นผู้หาเองเราเป็นผู้สอบแสวงเองเราเป็นผู้ทําเองคนอื่นทําให้เราไม่ได้พราะนั้นในหลักของพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ที่ท่านตัดกล่าวไว้ให้พวกเราประพฤติปฏิบัติท่านสอนให้กปพวกเรานะพุทธบริษัทสี่คือใครพุทธบริษัทสี่คือโยมพุทธบริษัทสี่คือพระใช่ทั้งคือโยมทั้งคือพระด้วยถ้าไม่ไม่ทับหนึ่งสองสามจะไปถึงสี่ได้ยังไงก่อนที่จะถึงสีได้มันก็ต้องหนึ่งพระสองเนร สามโยมผู้ชายสี่โยมผู้หญิงมันจึงถึงจะถึงสีได้ถ้าหาว่านับแต่พระอ,องค์เดียวก็ต้องว่าพุทธบริษัทหนึ่งจะว่าสีได้ยังไงในเพื่อพุทธบริษัทสีมันก็ต้องรวมกันทุกคนในเมื่อพุทธบริบรษัทสีรวมกันเป็นสีแล้วทนี้พระปคนรําความดีเท่านั้นสามคนไม่จำเป็นอย่างนั้นเหรอ โลภะมีแต่กินข้าวพระฉันข้าวองค์เดียวคนอื่นไม่ต้องกินอย่างนั้นเหรอถ้าว่าทุกคนต้องการกินข้าวต้องการความสุขต้องควนต้องการความเอิบอิ่มต้องการความสุขมันก็ต้องร่วมกันกินข้าวเด็กควรกินยังไงผู้ใหญ่ควรกินยังไงคนแก่ควรกินยังไงนี่พระพุทธเจ้าท่านวางไว้แล้ว ศีลสำหรับฆราวาสคืออะไรคือศีลห้าอันนี้คือศีลของฆราวาสศีลแปดศีลของฆราวาสฆราวาสรมธรทมของฆราวาสควปรประพฤติตนอย่างไรฆราวาสอยู่กับพ่อแม่ควรทําตัวอย่างไรพ่อแม่กับลูกควรปฏิบัติตัวอย่างไรการเสาะแสวงหาทรัพย์ของฆราวาสอยู่ในกรอบไหนมิธ การสอบสวนหาทรัพย์ท่านก็บ,บอกว่ามิจฉาว,วิจชาคือการค้าขายไม่ชอบทำห้าอย่างอย่างเนี้ค้าขายมนุษย์ค้าขายปะเครื่องประหารค้าขายน้ำเมาค้าขายยาพิษอะไรลักษณะอย่างนี้อันนี้ก็คือการค้าขายของมนุษย์ของคนสำหรับพระจำเนนที่อยู่ในพุทธศาสนาท่านควรให้ทําตัวอย่างไร พระพุทธจยาท่านมาสอนให้อยู่ในหลักธรรมวินัยศินสองยี่สิบเจ็ดคือสินของพระศินสิบคือสินของสัมมาเน,นอันนี้คือพื้นฐานผู้ที่จะเป็นคนดีได้ต้องอยู่ในกรอบศินถ้าพระไม่มีศินก็เหมือนกับคารวาัตยิ่งกว่าคารวัตรไปใช่อีกเพราะว่าคารวัตเขาไม่มีศินเขาก็ทํามาค้าขายเลี้ยงชีพเลี้ยงชีพด้วยตนเอง แต่ถ้าว่าเป็นพระไม่มีศิลกินของชาวบ้านใช้ของชาวบ้านอันนี้แปลว่าเอาเปรียบชาวบ้านชาวบ้านที่เขาให้มาบริจาคมาก็เห็นว่าพระเป็นผู้มีศิลอยากจะได้บุญกับพระผู้ทรงศิลเพราะนั้นพระต้องสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศิล อันนี้ก็คือเบื้องต้นจากนั้นก็ภาวนาศีลส,สมาธิทําจิตให้สงบจากนั้นก็เดินปัญญาอันนี้คือหน้าที่ของพระหน้าที่ของญาติโยมพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าอย่างไรหน้าที่ของญาติโยมทานให้มีการเสียสละต่อพ่อต่อแม่ต่อพี่ต่อน้องต่อวงศานาคาญาติเมื่อสระแสวงหาทรัพย์มาได้แล้ว อย่าไปนคนเห็นแก่ตัวจนมองใครไม่ได้ไม่มีการเสียสละให้แก่มนุษย์หน้าไหนอันนั้นไม่ถูกต้องเราเป็นฆรวาสต,ต้องมีการเสียสละหนูทานะคือการให้ศีระคือรักษาศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยก็คือรักษาศีลห้ารักษาศีลโมโสดศีลคือศีลของฆรวาสทานศีลภาวนาภาวนาก็พยายามทําจิตให้จิตใจให้สงบ จิตใจให้เป็นหนึ่งคนที่จิตใจปุงฟุ้งซ่านคิดไม่รู้จักจบไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นสิ้นไม่คิดจนตัวเองไม่คิดว่าตัวเองจะตายคิดว่าในโลกจักรวาลนี่จะเป็นของตัวเองทั้งหมดรักก็รักจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นโกรธก็โกรธจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นหลงก็หลงจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นหลงคิดว่าตัวเองจะไม่ตาย จะอยู่ในโลกนี้โช่วฟ้าดินสลายอันนี้แปลว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ให้ทานรักษาศีลภาวนาคือภาวนาก็คือแยกแยะอันไหนถูกอันไหนควรอันไหนไม่ถูกอันไหนไม่ควรอันไหนเป็นคุณงามความดีอันไหนเป็นบุญเป็นกุศลอันไหนควรทําอันไหนไม่ควรทํำอันนี้คือภาวนาภาวนาแปลว่าแยกแยะ สิ่งดีสิ่งชั่วออกจากกายวายจายใจของเราอันนี้ก็คือหน้าที่ของครวัตแต่ว่าพวกเราต้องการความสุขความสงบความร่มเย็นเป็นสุขเราก็ควรจะมีทานมีศีลมีภาวนาอย่างที่กล่าวมาสําหรับพระก็คือศีลสมาธิปัญญาเพราะน,นั้นพวกเราทุกๆท่านนะวันพุ่งนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันสําคัญยิ่ง แต่หลวงพ่อเองก็คงจะนัดพระเนรญ,ญาติโยมขึ้นไปทําพระทักษิณรอบเจดีย์ภูก้อนเวียนเทียนวันนั้นเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสําหรับญาติโยมได้ยินว่าจะไปทุ่งสีเมืองแล้วก็จะมีการทอดผ้าป่าที่นั่นหลวงองค์หลวงตาจะมาแสดงธรรมเทศนาที่ทุ่งสีเมืองวันพรุ่งนี้ ตอนบ่ายแต่หลวงองค์หลวงตาจะมาเทศนาได้หรือเปล่าพราถ้าหลวงตาก็ไม่ค่อยสบายนะแต่ถึงยังไงท่านก็คงจะมาเมตตามาพูดนิดๆหน่อยๆก็ยังดีให้หพี่น้องลูกหลานได้เห็นองค์หลวงตาองค์หลวงตาเป็นพระผู้เท่าหน้าเขาหน้ากราบไหว้หน้าเคารพสักการะบูชาได้เห็นหลวงตาก็แปลว่าเป็นขวัญตาขวัญใจ สัมมนานั้นจะทัศนังการได้เห็นสัมมาณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นมงคลอันสูงสุดเนี่ถ้าไปเห็นโจรผู้ร้ายที่เขาจะเอาไปตัดคอนไม่ใช่มงคลอันสูงสุดนะเป็นอัปมงคลเห็นแล้วควรจะมาล้างตาอีกทีหนึ่งควรจะมาล้างใจอีกทีหนึ่งแต่เห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระธรรมเห็นพระสงฆ์เห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอันนี้ราะว่าสมนานั้นจะทัศนัง สังเห็นสมณะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเยตมังคารมตมังเป็นมงคลอันสูงสุดเพะฉะนั้นวันพรุ่งนี้หลวงตาก็คงจะมาแสดงธรรมที่ทงสีเมืองจังหวัดอุดรจากนั้นก็พี่น้องประชาชนทางจังหวัดเขาก็คงจัดก,กิจ,จก,กรรมต่อต้านยาเสพติดอะไรของเขานะ่แะแต่ท่านพวกเราก็นี่แหละว,วันพรุ่งนี้ก็คงจะขึ้นไป ผูกก้อนตอนบ่ายสามมง,งต่สำหรับพวกในครัวของเราก็อย่างปฏิบัติอย่างที่ครั้งก่อนๆน,นั่นเอาน้ำขึ้นไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงนักลงนักเรียนสิ่งไหนที่ขาดเรือขาดตกผกแก้วผกจอกโคก,กอะไรก็พยายามเตรียมๆให้พร้อมนั่นแหละเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงน้ำเลี้ยงถ่าคนไปทำบุญทำทาน เกิดมาพบไราชาติใดคนทำบุญทำทานลมเย็นเป็นถุกทั้งนั้นคนที่ไม่มีการเสียสละคนที่ไม่รู้จักทำบุญทำดานเกิดมาพบไราชาติใดที่เหี่ยวแห้งอับเฉาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายหาใครที่จะช่วยหาใครที่จะดูแลไม่ได้เพราะอันนี้สงบาปบ,บุญไม่ไม่ได้สั่งสมบุญเอาไว้อต่อไปรับพรรับพรนะทีนะ